มารีวิว ให้ดูครับวันนี้ว่าหนุ่มอุบลคนขี้อายทำอะไรครับ
ซักผ้าวัยรุ่น
เอา มาเบิ่งพี่น้องวันนี้ว่าหนุ่มอุบลคนขี้อายเฮ็ดหยังครับทายเบิ่งนะครับ FC ที่ถามหา สาธิตครับสาธิต
โอ้ย
สาธิตตายตามภาค2ครับ
เห็นไหม โอ้ย
มารีวิวกันให้เบิ่งครับว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแต่ละมื้อแต่ละเว้นครับกิจกรรมของเพิ่น ไอออกจากเลิกงานมาแล้วก็มาหาซักผ้าซักแพรครับเบิ่งคนหูผู้ดีเด้ครับนี่
โอ้ย หาถ่ายนะ
ผู้ใด ผู้ใดอยากเอาไปเป็นลูกเป็นผัวก็ติดต่อได้นะครับเด้อหาเพิ่นได้
ถ่ายไปแล้ว
หนุ่มอุบลคนขี้อาย EP 3 FC ถามหามาหลาย ว่าหนุ่มอุบลคนขี้อายไปไสว่าซั่นคือเงียบแต่ว่าบ่เห็นคือบ่เห็นลงมื้อนี้ว่าซั่น เอา สอนวิธีบอกเพิ่นนี่เด้อพี่น้องเพิ่นซักผ้าซักแพรวิธีเลิกจากงานจากการมา ว่างๆไปหาเล่นเกมบอกเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังก่อนว่าซั่นเอาบอกเพิ่นติล่ะนี่
โอ้
เอา บอก FC ติล่ะเพิ่นถามหานั่น เอา
โอ้ย
เอา